สวัสดีสมาชิกเลิฟเบิร์ดมือใหม่ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยกับคลิปในช่องของเรา วันนี้กลับมาแล้วนะครับ เราจะมาพูดกันถึงนกขาถ่างแก้ไขได้ไม่ยากนะครับ วันนี้เอาวิธีการมาฝากสำหรับ พ่อแม่มือใหม่นะครับ ที่เลี้ยงลูกนกแล้วก็เจอลูกนกขาถ่างนะครับ วิธีการให้นำหลอด เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เหตุผลที่เลือกหลอดชนิดนี้ เพราะว่าเป็นหลอดที่มีรูตรงกลางไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เอามาตัดให้เป็นสองวงเล็กๆนะครับ ตามภาพเราก็จะสามารถนำมาเป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือนกขาถ่างได้ จากนั้นให้เอาเชือกฟางนะครับ มาตัดให้มีขนาดประมาณสักสามข้อนิ้วนะครับ เพราะว่า ขนาดนี้ก็จะช่วยให้การดัดขาลูกนกเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นให้นำเชือกนะครับมาผูกกับวงของหลอดที่เราตัดเอาไว้ในช่วงแรกนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง ต่อจากนั้นให้นำมาสวมไว้ที่ข้อเท้าของลูกนกนะครับ เหตุผลที่ว่าให้เชือกยาวประมาณสักสามข้อนิ้วเพื่อจะได้ไม่ล่นไปที่ด้านในหรือว่าหลุดออกมาง่ายนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์หรือประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ขาลูกนกก็จะกลับมาเป็นปกติ เราก็จะมีลูกนกที่มีสุขภาพดีอยู่ในบ้านของเรานะครับ ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปในช่องให้ด้วยนะครับ เราจะมี ข้อมูลหรือสาระดีๆมาฝากกันอีกในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ